EXIM Bank ออก ห้า มาตรการบรรเทาผลกระทบภาษีสหรัฐ หนุน SMEs ไทยฝ่าวิกฤตส่งออก จากข้อมูลสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ สสว ระบุว่าผู้ประกอบการ SME ในไทยกว่า สามพันเจ็ดร้อย รายได้รับผลกระทบจากการส่งออกไปตลาดสหรัฐ คิดเป็นมูลค่าการส่งออกราว เจ็ดพันหกร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ EXIM Bank จึงได้ออก ห้า มาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีของสหรัฐ หนึ่ง จัดตั้งคลินิกผู้ประกอบการเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ สอง ให้ความช่วยเหลือและให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการผ่านช่องทางของธนาคาร สาม สนับสนุนผู้ประกอบการ SME ขยายตลาดไปยังตลาดที่มีศักยภาพ สี่ สนับสนุนการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ค้าภายในประเทศ และ ห้า สนับสนุนผู้ประกอบการไทยไปลงทุนเพิ่มเติมในสหรัฐ โดยรัฐบาลมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้ประกอบการไทยในการสนับสนุนอย่างเต็มกำลังให้กับประเทศไทย สามารถยืนหยัดเติบโตในเวทีการค้าระหว่างประเทศท่ามกลางความผันผวนทางเศรษฐกิจ